สวัสดีครับพามาดูวิธีการล่อนดิน เป็นลานมันขนาดเล็กครับ เขาก็จะมีรถเกตครับ เอาไว้ยกมันเพื่อที่จะเอาไปล่อนดินเอาดินออกครับ ดินอยู่ตรงโน้นนะ เขากำลังเทครับเอ้ยไม่ใช่กำลังตักมันครับ เอ้ยคล่องขนาด โอ้จวดดีขนาด พ้นนะ เขาจะล่อนดินครับ เพื่อเอาดินออกเพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นมันหน้าฝนครับ มันหน้าฝนก็จะมีดินติดหน่อย ถ้าจะให้เคาะออกตั้งแต่อยู่ ในสวนเนี่ยโอ้ยากครับเพื่อนๆ เนี่ยเขาก็จะมาทำแบบนี้ เทมันใส่ตะแกรงครับมันจะเป็นตะแกรงครับเทลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกดินมันก็จะออก ลงมาด้านใต้ดินก็จะลงมาด้านใต้ส่วนมันก็จะ ไหลไปอีกตรงนั้นนะไหลลงไปตรงนี้นะ ส่วนดินก็จะลงตรงนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้ยังยัง ยังเหลืออีกครับอ่า โอ้โห อ่าวิ่งอย่างแรงครับเพื่อที่จะให้มันเข้าครับ โอ้เป็นตะนักขนาดฟังแต่เสียงรถเนี่ยเป็นตะนักขนาด ผมก็รอ เขาบอกให้รอนะเพราะว่าอันเนี้ย เห็นไหมดินก็จะลงมาตรงนี้ครับดินก็จะลงมาตรงนี้ ส่วนมันก็จะไปโน่นครับ ถือว่าเป็นลานมันที่ ดีนะผมว่านะลานขนาดเล็กเนี่ยดีนะแบบนี้ผมว่า มีรถตักด้วยแล้วก็มีที่กองดินด้วยครับ บางลานเนี่ยเขาก็จะมีแต่ตาชั่งเฉยๆนะ รถเกตก็ เวลาจะตักใส่รถสิบล้อเขาค่อยเอามาครับ แต่ตอนนี้ แต่ร้านนี้เนี่ยเขามีตั้งสองคันนะครับนั่นคันนั้นอีกคันหนึ่ง มันที่ผมขนมาใกล้จะหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ขับคล่องขนาด บางลานไม่มีแบบนี้นะ ลานมันขนาดเล็ก เขาก็จะเอาดินออกมาแล้วทีเนี้ย หรือเปล่า เออ เกลี่ยดินออกครับ เห็นปะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ หรือเขาสิให้เฮาเอาดินไป เอาดินกลับคืนบ่ ไปที่เอาเองบ่ เออ อาจสิเป็นไปได้นะผมว่า <laughs> อ่ะแล้วเจอกันใหม่ครับ อี พี นี้มาเจอกันเพียงแค่นี้ก่อนครับผม สำหรับการล่อนดินมันสำปะหลัง ลานมันขนาดเล็ก